แต่ที่เซิร์ชดูในทาง Google จริงๆแล้วชนชาติกุยเราก็น่าจะเดินทางมาจากประเทศลาวนะครับ ที่ผมศึกษาดูนิดๆนะ แต่ประเทศลาวจะพูดเหมือนกับบ้านผม ชัดมาก ชัดถ้อยชัดคำมากคือประเทศลาวนะครับ แต่ไม่ทราบว่าพ่อแม่ของเราณ ปัจจุบันในการพูดก็อาจจะผิดเพี้ยนไปก็ไม่เป็นไร แต่แม้แต่ผมเองเวลาประชาสัมพันธ์ผมจะพูดส่วยเลย จะไม่พูดภาษาไทยครับ จะพยายามอนุรักษ์ไว้ นั่นคือเรามีจิตสำนึกว่าเราเป็นชนชาติกุยนะครับ ก็แต่จริงๆแล้วในชุมชนบ้านตะโมมที่ตั้งแต่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านมา มันมีความรู้สึกว่าบ้านตะโมมมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิด ผมพยายามที่จะเอาจุดนี้เพื่อที่จะขยายออกไปนอกประเทศ ทั่วประเทศแล้ว ณ ปัจจุบันนะครับ ครับ ก็พยายามที่จะผลักดัน แต่เราจะไม่บอกคนทั่วไป แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ <laughs> แต่ถ้ามีท่านนายกมาแบบนี้ ผมพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลในทางที่ดีนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของบ้านตะโมม ผมเก็บความลับไว้เยอะนะครับ พูดทั้งวันได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ว่าบางคนก็ไม่เชื่อว่าที่ผมพูดไปนี่พูดความจริงไหม มันเหมือนกับว่าเรามีจิตสัมผัสส่วนหนึ่ง เวลาเราฝันมันก็จะเป็นจริง ทีนี้เวลาเราพูดให้คนอื่นเขาฟัง เขาจะไม่เชื่อเราเลย ก็เลยไม่อยากจะพูด และเก็บความลับอยู่คนเดียวนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเผยความจริงออกมาทั้งหมด ให้ท่านได้รับทราบตรงนี้เลยนะครับ ครับ ก็ขอกราบขอบคุณครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ และท่านนายกสมาคม และท่านกำนัน และท่านผู้ใหญ่ และท่านฝั่งของกรรมการหมู่บ้านทุกท่านครับ ครับผมนายอดิศร คำละออ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ครับผม ขอบคุณมากครับ
นะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าสองรูปนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคม แล้วก็ตลอดจนทีมวิทยากรทุกท่านนะครับ แล้วก็